เมื่อกี้พอเราดูคลิปของโทมัสทอม
ฝ่าบาทเพคะ
เราก็ไปสะดุดอยู่คำหนึ่ง
น้องอยากขอทำแกงวัวคืนนี้ค่ะฝ่าบาท
มันดูพิเศษมากแดจังกึมจะมาเป็นคนแกงวัวจังกึมมันคือแบบสำรับแห่งวังหลวงใช่ไหมเราก็เลยจะมาพูดว่าทำไมแกงวัวถูกนำมายกในวัฒนธรรมภาคใต้ตอนแม่นี่ตายนี่แบบเวลาคนมาถึงนี่โอ้ดีเนาะอยู่แม่มึงตายที่นี่แบบว่าไม่ต้องเลี้ยงอะไรเยอะแบบไม่ต้องเหนื่อยถ้าไปตายบ้านเรานะ เหนื่อยเป็นเปรตกูนี่แต่มันก็ไม่ดีแม่กูตายที่ไหนอะ แบบแม่กูตายที่ไหนก็คือตายอะพี่ก็อยากตอบแบบนันเติ้ลลงมาตายมีเล่ตาย ตายไปไม่หรอก
ใต้กรุงเทพบายบันเนี่ย
สวัสดีครับชื่อแบงค์ครับอนุรักษ์จันดำนะครับปกติก็จะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับคณะสื่อสารมวลชนครับรับฟรีแลนซ์ด้วยแต่ฟรีแลนซ์เนี่ยปกติจะทำแค่ในเวลานอกราชการเท่านั้นนะครับคือช่วงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ครับในเวลาราชการไม่ทำ
ไม่ทำเลย
ไม่อันไหนโทรมาตอนบ่าย 3คุย cancel หลัง4 โมงให้คุยกัน
ของก็ขายไม่ได้ เบียร์ก็เก็บไม่ได้ อีทำเปรตอะไรวายใกล้เคยก็ไม่เคยเอาอย่างพวกแล้ว
ในเวลาราชการไม่ทำ
คุณเลสล่ะคุณเลส
ชื่อเลสตอนนี้ทำเป็นครีเอทีฟที่ Wake Up Production แต่ว่ามีเพจ Let's Go
เพจนี้ยังไม่รอดเลยมึงฝากเพจที่2แล้ว
ฝากเก่งฝากไว้ก่อน
ต่อไปชื่อรายการขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เลสแบงค์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เลส
แบงค์
แรงตาย
เราสองคนเป็นคนกรุงเทพแต่เราอะแบบว่าอยากจะมาแชร์วัฒนธรรมความใต้ช่วงนี้นี่เทรนกระแสภาษาใต้กำลังฮิตอันนี้เป็นคนที่ไหน
เป็นคนหาดใหญ่
อันนี้เป็นคนนนทบุรีแต่พ่อแม่เป็นคนระโนดจังหวัดสงขลาบ้านผีไม้ไร่มีแต่ไพ่กับโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
ไม่ร้อนได้ยินเลย
อันนี้อรอไงคนหาดใหญ่เขาจะแบบพูดใต้ไม่ได้ใช่ไหมเขาจะแบบพูดภาษากลางภาษาทองแดง
เขาเรียกภาษาหาดใหญ่เลย
สำเนียงหาดใหญ่จะเป็นภาษากลางแล้วภาษาทองแดงคืออะไรก่อน
ทองแดงก็คือคนใต้ที่พูดกลางอ่ะอย่างเงี้ยแบบสวัสดีครับอะไรแบบเนี้ย
มันก็จะมี accent ของมันก็มีความเป็นแบบหาดใหญ่โดยเฉพาะแล้วบางทีก็จะชอบเอา vocab ภาษาใต้ไปพูดในภาษากลางไหมบางทีแบบว่าอย่าแหลงตา
อย่าแหลงตาแบบต้นนั้นแบบ
แต่อย่างนี้จริงๆแล้วถ้าภาษาใต้มันอย่าแหลงอย่าแหลงตาแต่ถ้าภาษาหาดใหญ่อะ
ไอ้ย่าอย่าแหลงตาก็จะแบบใส่เข้าไปได้
อันนี้ก็เป็นทองแดงนี่ก็แหลงใต้เมื่อกี้พอเราดูคลิปของโทมัสทอม
ฝ่าบาทเพคะ น้องมีความประสงค์สามอย่างเพคะฝ่าบาท
เราก็ไปสะดุดอยู่คำหนึ่ง
น้องอยากขอทำแกงวัวคืนนี้ค่ะฝ่าบาท
มันดูพิเศษมากแดจังกึมจะมาเป็นคนแกงวัวเราก็เลยจะมาพูดว่าทำไมแกงวัวถูกนำมายกในวัฒนธรรมภาคใต้ถ้าเราจะมาบอกว่าแกงงานคืออะไรมันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ เราต้องแบบย้อนกลับไปถึงว่างานอะคืออะไรงานในที่นี้ของภาคใต้คืออะไรคืองานสังสรรค์งานเลี้ยง
อืม ส่วนใหญ่ก็สามงานหลักได้งานบวชงานศพงานแต่งสามงานนี่แหละ
อ่า ใช่แล้วเขาเลี้ยงกันยังไง
ถ้าที่บ้านนะที่บ้านเนี่ยนครคือสมมุติว่างานศพงานบวชงานแต่งอย่างเงี้ยก็คือกินได้ทั้งวันตั้งแต่วันเข้างานจนถึงวันสุดท้าย
ตอนแม่นี่ตายนี่แบบเวลาคนมาถึงนี่โอ้ดีเนาะอยู่แม่มึงตายที่นี่แบบว่าไม่ต้องเลี้ยงอะไรเยอะแบบไม่ต้องเหนื่อยถ้าไปตายบ้านเรานะเหนื่อยเป็นเปรตกูนี่แต่มันก็ไม่ดีแม่กูตายที่ไหนอะ แบบแม่กูตายที่ไหนก็คือตายอะพี่ก็อยากตอบแบบนันเติ้ลลงมาตายมีเล่ตายไปไม่หรอก
เออ ใต้กรุงเทพบายปะเนี่ย
เอาจริงๆคืองานศพพระที่เนี่ยเครียดเรื่องพระนิมนต์แต่ถ้างานศพภาคใต้คือเครียดเลยว่าแบบกูจะเสียวัวกี่ตัวแล้วมันเป็นแบบเขาเรียกว่า
อืม กิน อืม
all day all night all you can eat คือมันแบบยิ่งกว่าบุฟเฟ่อะคือมึงกินได้ทุกเวลาบุฟเฟ่มันจำกัดเวลาบางที
คือมึงจะมากินกี่โมงก็ได้ว่างกี่โมงก็ได้สมมติงานบวชอย่างเงี้ยยกตัวอย่างงานตัวเองงานบวชโกนหัวตอนเช้าโกนเสร็จปุ๊บมันต้องเลี้ยงเพลพระใช่ไหมโกนปุ๊บก็คือกินได้เลยกับข้าวต้อง
เออ เออ
ready ตั้งแต่คืนก่อนที่ฉันโกนหัวแล้ว
ใช่ โฟกัสที่ทำไมว่าต้องแกงวัวถ้าบ้านไหนแกงวัวนี่มันมีสัญญายังไงสัญญา
ส้ม แกงวัวคือรวย
เพราะวัวแพงสุดคืองานไหนแกงวัวเขาเรียกภาษาใต้คือมันพอได้โอรอดโอรอดคือแบบว่าทำไมกูแบบ
คือแบบร้อยแบบ
ก็คือถ้ามันไปเปรียบเทียบกับจังกึมนะจังกึมมันคือแบบสำรับแห่งวังหลวงใช่ไหม
งานนี้แบบอะไรกับข้าวร้อยปันนี้แบบคือถ้าได้คำชมแบบไอ้อย่างงานนี้กับข้าวร้อยนี่คือแบบ complete มาก
เอ อ จบ จบ
complete ยิ่งกว่ากูบวชอีก
เออจริง
เหมือนงานศพตายเนี่ยโอ้ยมีแต่คนชมว่ากับข้าวอร่อย
ไม่มีใครชมเลยว่าตาเป็นคนดีอุทิศตนไม่มีเลย
เออจริงไม่มีใครพูดไม่มีใครพูดเลยก็คือแค่ชมว่าไอ้ย่าเก่งปากพุงมันร้อยหนำเคยร้อยอย่างเร่งงานนี้
ว่าแล้ว งานเต้นนี่งานไรนะงานซอบหรืองานแต่งงานลืมไปเลยอะจำได้แต่แกงงานจำได้ว่าแกงอะไรแต่จำไม่ได้ว่าใครตายบางที จำได้แต่ต้องตาเต้นหรือพอเต้นตาย ลืมใครตายไม่รู้แต่แกงร้อยเป็นเปรตไปกินแกงวัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ารู้ว่าบ้านนี้แกงวัวเฉยๆนะมันต้องอะไรวัวจากที่ไหน
วัวใคร ได้วัวที่ไหนด้วยคือบางงานไหนแกงวัวใช่ไหมแต่เอาวัวมาเลมาอย่างเงี้ย
อ่า
คือที่บ้านนะคือเขาจะแยกมากคือวัวบ้านกับวัวมาเลวัวบ้านเรากับวัวมาเลคือวัวมาเลคือจะแบบไม่รอยอ่ะ
เออ อ่า
คือจะถูกด่า
อืม
คือจะถูกนินทาแบบเฮ้ย งานนี้แบบใช้วัวมาเลมาไม่ร้อยเลยอะไรแบบเนี้ย
สรุปมาอันเนี้ยมางานศพคือมากินข้าว แล้วงานมีทุกวันแล้วภาคใต้นะอันนี้พูดต่อไปนิดนึงคือมันควบคุม budget ยากมากงานศพมึงจะมาบอกว่าแบบฉันมีเงิน10,000จัดงานศพนึงให้เอาตังค์10,000ขนศพมาอยู่กรุงเทพดีกว่า <laughs> ถึงว่าแซวแซวดีไม่ขนาดนั้นแต่มันจะแบบถ้าแกงหมดอ่ะมันก็ต้องเติมอ่ะสมมุติเขาบอกว่าเนี่ยแกงวัวตัวหนึ่งก็คืองานนี้จะแกงวัวหนึ่งตัวสมมุติวัวเนี่ยมันหมดตั้งแต่มื้อเที่ยงอะไรเงี้ยก็คือต้องเติมเพราะว่ามันยังมีคนมื้อเย็นยังไม่ได้กินอะไรประมาณนี้คืองบมันจะเขาเรียกบานแบบบานเบิกประมาณนั้น
ใช่ใช้งบเยอะมาก
ซึ่ง head chef แดจังกึมเนี่ยสำคัญเชื่อมโยงอีกแล้วเพราะว่า head chef แบบว่าจะเป็นคนคอยควบคุมวัตถุดิบอะไรอย่างนี้ก็คือแดจังกึมไหม
จะมา ใช่มันจะเป็นคล้ายๆ head chef ก็คือ
กูเชื่อมโยงแดจังกึมได้แล้ว
แต่ละ head chef มันก็จะเป็นเฉพาะ specialize ไปด้วยนะ
ใช่ใช่
คือแบบฝั่งบ้านพ่อพัทลุงอย่างเงี้ยตอนงานศพตาเขาจะเป็น head chef ฝั่งน้ำเคยป้าคนหนึ่งก็จะมาเป็น head chef แบบคุมเฉพาะน้ำเคย only อะไรอย่างเงี้ยถ้าฝั่งยายก็จะเป็น
อ่า
head chef ฝั่งหมูฮ้องหมูสามรสฝั่งแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยก็จะแยกกัน
เหมือนปกติถ้าที่อื่นเขาอาจจะเมาเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่นี่คือเขาก็จะปักหลักกันแต่เรื่องกับข้าวอีกเรื่องนึงคือแกงงานก็คือนอกจากกินที่งานแล้วมันคือแบบ
ใส่กลับบ้านด้วย
เขาเรียก take away กลับบ้านที่ใต้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเหลือแล้วมาตักกันกินเนี่ยไม่ใช่มันเป็น service
ใช่พอกินเสร็จใช่ไหมเขาก็จะแบบถามเลยว่าแบบเอาแกงกลับบ้านไหมเข้างานอ่ะต้องเป็นคนถาม
แล้วเขาตักไปเลยคือมันจะต้องมีแบบเซตตักเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ให้แขกไปตักเองแขกชอบนะคือภาคกลางมันอาจจะดูแบบมึงให้แขกในงานไปตักแกงเองได้ยังไงมันดูไม่มีมารยาทแต่ที่ใต้นี่คือถ้าแขกไปตักแกงเองเนี่ยเจ้างานจุกเจ้างานจุกในที่นี้หมายถึงแบบว่าเขาจะตักเยอะอะ
บางทีนะ คือต้องตักให้เพื่อ control ควบคุม
คือคนใต้เนี่ยมันก็แบบเสียผัวไม่ได้เสียหน้าไม่ได้มันพูดว่าอะไรวะ
เสียเงินไม่ว่า <laughs> เสียเงิน
เสียตัวกูก็พร้อมจะเสียตัวเลยจ้า
<laughs> เสียตัวตลอดเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อันนี้จริงมาก
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเนื้อก็ต้องใช้วัวปลาก็ต้องใช้ปลากระพงเพราะว่ามันแพงอะถ้าเทียบกันง่ายๆเลยบ้านไหนปลากระพงโอเคได้รับการที่ชมแต่ถ้ามึงปลาแบบแกงปลาทับทิมปลาสำลีอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบคล้ายๆเนื้อปลากระพงรู้จักไหมแบบไม่ได้อะ
<laughs> พี่ค่ะ ใช่ใช่มันมีบางงานที่ไม่ใช่ปลากระพงอ่ะใช้ปลาแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็คือโดนด่าเหมือนกัน
จริงมันกินยากเนื้อมันไม่มี
นี่ก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่เราไปสัมผัสกันมาเนาะเป็นของภาคใต้ไม่รู้ว่าที่จังหวัดอื่นจะเป็นเหมือนกันไหม
ก็มันแล้วแต่ท้องที่เพราะเหมือนกับเนี่ยเมื่อกี้ยังเถียงกันเลยในรายการหมายถึงเห็นป่ะว่าหมายถึงว่า
ขนาดแค่แบบอยู่คนละอำเภออ่ะจังหวัดเดียวกัน
จังหวัดเดียวกันนะ มันก็ต่างกันเราก็ไม่มั่นใจนะว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยที่อื่นน่ะคิดยังไงมี insight ยังไงรวมถึงจริงๆแล้วที่เราแบบ reference ว่าแบบการที่กินแกงงานแบบเนี้ยแกงวัวแบบเนี้ยภาคอื่นจังหวัดอื่นมันก็อาจจะมีวัฒนธรรมที่คล้ายๆกันไม่ได้แตกต่างกันหรือว่าแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆยังไงอยากฟังจากคนที่ดูอยู่แบบช่วยแชร์
เออ ถ้าใครมีอยากมีอะไรก็คอมเมนต์กันมา
เผื่อมันเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าเราจะได้เอาคอมเมนต์นั้นน่ะมาพูดต่อได้อันนี้ก็เหมือนพอได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับว่าแกงงานและแกงวัวจริงๆอะเมื่อกี้มันก็เหมือนกับเริ่มมาจากแค่คลิปสั้นๆจากแดจังกึมนิดนึงนะแต่ว่าอันนี้เราก็เหมือนกับมาถกทางวัฒนธรรมโอ้โหศัพท์ดูวิชาการ
เราจะต้องวิเคราะห์ว่าพฤติกรรมมันเกิดจากอะไรถึงขนาดไหมคะ
ถ้าถกไม่ฮาเดี๋ยวจะเริ่มถกแล้ว
เข้าใจคำว่าถอกไหมคะถอก
สุดท้ายนี้ก่อนจะจบ EP ไปนะครับก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราเรสด์แบงค์ศรีวิชัยโชว์กันด้วย ได้ปะ
ตึงตึงตึง
เทปหน้าเราก็จะมารำโนรากันว่าอ๋อว่าอ๋อ
ต้องลำโนราโชว์
พอได้ยินเสียงเป็นตีบรรเลงได้ยินเป็นเพลงว่าพาแล้วอะไรไปเนี่ยคือแบบ เอาเป็นว่าจ็อบฟักดีกูว่ามาต่อ
จบ
ถ้าร้อยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วถ้าชอบก็อย่าลืม
Subscribe
วันนี้ก็ลากันไปแล้วนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ